ทำไมมีสีพาสเทลอะ สร้อยน่ารักอะ
คนตรงหน้าน่ารักกว่าเยอะ
ไม่แล้วตกลงให้ดูไหมเนี่ย ไม่ให้ดูเหรอ
ยาคูยังไม่หมดอีกเหรอครับ
กินมาหลายเดือนแล้วค่ะ ตั้งแต่ตอนนั้นอะกี่เดือนแล้วอะ
โอ้ เดือนสองเดือนแล้วนะ
ใช่แล้วก็ยืนอยู่ตรงที่ส่งโลให้เมื่อกี้ประมาณเดือนหนึ่ง มันไม่มีรถอ่ะ <laughs> ก็เลยอันนี้เข้ามาแล้วก็แบบมันไม่มีคนผ่านตอนแรก
ไปเจ็ด เดี๋ยวเดี๋ยวมารับเปียกนะเพื่อนไป ขึ้นรถครับขึ้นรถ
ได้แบบ
คุยกับรถดีกว่า
ไปไหนครับเนี่ย
พาไป
เอ้าคุณเจสเหรอ
ครับผม
เมื่อกี้บอกชื่อแจ็คกี้ก็เราก็ยังถามอยู่ว่าไม่เห็นหล่อเหมือนเดิมเลย
โห
โห
เจ๊เขาบอกว่ามึงไม่หล่อเลย โหแรงจัดอะเพื่อน
ไม่ก็เขาบอกเขาชื่อแจ็คกี้ถ้าชื่อแจ็คกี้ก็ต้องหล่อตัวนี้
แซวเล่นครับแซวเล่นแซวเล่นไง
เอ๊ะค่อยนี่ดีกว่าเดี๋ยวค่อยไปอันนี้ก่อน
จะเล่นเหมือนกัน
หายไปไหนมาครับทำงานเหรอ
ใช่เพิ่งถึงบ้านเลยนะ
เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยค่ะ
มีคนหาน้ำไม่กินนะครับ
เอ้ยลืมผมมันอ่ะ
ไม่มีเลยข้าวก็ไม่มี
โอ้
ไม่อยากเปียกเหรอ
เอ้ย ว่าน้องเปียก
ครับ มีข้าวพี่
นี่นี่นี่ครับมานี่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 
เลขอะไรน้อง
เลข150ครับ
ในเบอร์ ไอเบอร์
มี มีอยากได้ตัวไหนไหมครับสีทอง
ไหน
อืม
อันไหนคือสีทองดูยังไงคะ อ๋อ อุ้ยน่ารักอ่ะ อันไหนอ่ะ
เลือกเลยครับเลือกเลย
อันไหนก็ได้เลือกให้เลย อันไหนเหมาะเอาอันนั้นแหละ ให้เหรอครับ
ใช่ครับ
อันไหนก็ได้เลือกเลยเอาที่แบบ
เลือกเลยครับเลือกเลย
เอาที่อยากให้ดีกว่า
ไม่เลือกเลยครับ
ทำไม
เอาที่ชอบเอาที่ชอบเอาที่ชอบ
มัน ชอบทุกอัน เพราะว่าแบบมันอยู่ที่คนให้อ่ะ
ให้คุณห้าร้อยเปรียบพี่ริวนะครับนาน
เพราะงั้นมันตัวไหนก็ได้อยู่แล้วไง
แจ็คกี้9ฮาร์ดครับ
เลือกให้หน่อยได้ไหม
มันจะมีตัวนี้ครับที่ใช้20
อันไหน
อยู่ตรงขา
มีอันไหนมันอยู่บนตัวไหม
นอกนั้นน่าจะอยู่บนตัวหมดเลยครับ บนหัวมั่ง
อันไหนดีอ่ะอันไหนน่ารักอ่ะเอาอันนั้นแหละเลือกให้หน่อยหนึ่งอัน
ไอตัวที่นี่ไหมครับตัวที่เกาะไหม
ได้หมดเลยครับ
อันที่สาม
ซันต้าเหรอ
ใช่ครับเลือกอันนี้
อันนี้ อันนี้ มีแฟชั่นลิงไหม เอาลิงเกาะ
ได้ยังไม่มีครับ
ลิงเกาะไหน อันไหนก็ได้ครับเอาอัน ครับเลย
ครับเลยครับอยู่ในตัวแล้วให้ไปแล้วครับ
อ้าว
เลือกเลย
มีเลขด้วยเหรอมันคือยังไงอะที่เป็นกฎเนี่ย อันนี้ละกัน ถ้าถามว่าเอาอันไหนมา
อืม น่าจะ ตัวเกาะ ไหล
เกาะไหนแล้ว เรารู้ได้ไงว่าอันไหนมันเกาะ
รู้แค่ตัวเดียวครับรู้แค่ตัวซานต้าที่มันแบบชูแขน
อืม
มือเล็กๆอ่ะ
น่ารักไหม
<laughs> อุ้ย ขยับได้ด้วยเหรอ
ใช่ เพิ่งเออมันขยับได้ด้วยอ่ะ ไม่เคยเห็นคนใส่เหรอคะอันเนี้ย
ไม่ครับไม่ค่อยได้ดูเลย
อันเนี้ยน่ารักออก
คิดถึงจัง ไม่ได้เจอกันตั้งนาน
เป็นไงบ้างล่ะ
เรื่อยๆครับ
ไม่
ก็
รู้ว่าตอนที่ว่างเข้ามาจะเจอไหมไงก็เลยแบบ สุ่มๆ <laughs> เข้ามา ก็เลยข้อความไป
เข้ามารอบนั้นก็ไม่เจอ
ใช่ไม่อยู่ใช่ไหมตอนนั้นมาแล้วก็
ใช่
เฮ้ย
เหนื่อยมากไหมครับเหนื่อยมากไหม
แล้ววันนี้ทำอะไรคะ เหนื่อยมันไม่รู้อะช่วงนี้มันแบบ เหนื่อยอะ
เหนื่อยอ่ะใช่ไหมมันเหนื่อยอะ
นี่มันเหนื่อยอะยังอยากสะพายเอาอยากสะพายกระเป๋าแบบเนี้ยไปเปลี่ยนชุดได้ไหม
ได้ครับได้ครับไป
เป็นชุดนี้แล้วทำไมถึงไม่ถอดหน้ากากอะ
หล่อเกินครับมันหล่อเกิน
มัน เป็นอะไร
หล่อเกินหล่อเกินไปครับ <laughs>
แล้วเราเห็นหน้าไม่ได้เลยเหรอ
เดี๋ยวจะกรี๊ดกว่าเดิมครับ
อู้
ไป
โอ๊ย ไม่ขับไม่ขับไม่ขับ ขับก็ได้
ร้านใกล้ๆก็ได้ครับร้านตรงธนาคาร
ตรงไหนเหรอคะ
ขวา
อ๋อ ร้านที่เวลาแหกคุกมาเราต้องไปเปลี่ยนปะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม <laughs>
แล้วเข้าแก๊งไหนอะครับตอนนี้อยู่นู่น
เออไม่ได้เข้าเลยครับมัน
ไม่มีเวลา
ใช่ก็คือเหมือนว่าถ้าอยู่ก็ประมาณแบบ2-3 ชั่วโมงแล้วก็ออก
เออ
วิเขาทำอะไรกันอ่ะ
เป็นได้ครับเป็นได้มีเวลาอยู่5 นาที
มันเท่าไหร่คะมี1,200
500ครับตรงนี้ครับตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ ค่าเปลี่ยนชุด
ขอบคุณครับ
ขอเล่นด้วยนะครับวันนี้ มารอละ
เอ้ยเอาดี
เราเล่นเราเล่นเราเล่นเดี๋ยวหนีอีกโอ้
ครับไม่หนีครับไม่หนีครับ
อ๋อคือคลองทะเลทรายเลยเหรอครับวันนี้
เอ้ย
ไม่ครับวันนี้
ไม่ใช่ครับ
วันนี้
ไม่คลองครับเสียตลอดเลยตอนเนี้ย
วันนี้คือ คือเสียอะไรเนี่ย
มันเล่นได้กี่คนครับ10ป่ะ
คือผมเสียคาเทียไม่ได้แล้วไง
ใช่ใช่
อาวุธครบแล้วนี่เราได้ข่าว
เฮ้ย
ไม่ครบพี่ไม่ครบ
ไม่ครบครับไม่ครบครับ
ถ่อมตัวอีกแล้วครับถ่อมตัวเก่งนะแก๊งเนี้ย
โอ้โห
เป็นไงครับเรื่อยๆไหมตีไม้ติดยังครับคนที่บอกว่าตีไป50ทีแล้วนะ
ยังครับ ยังครับ
โอ้โหชีวิต เดี๋ยวผมตามไปผม20กว่าละ
เฮ้ย
แต่เอออย่างน้อยก็มีเพื่อนแล้ว
อีกคนหนึ่งตี2ที
อะไรใครอะพี่อาร์ด้วยเหรอ
ไอ้แก๊งคาเทียครับ
ฮะ
โหผมอย่างร้อนนะตอนนั้นผมได้ยินมันพูดอะ
ผมร้อนกว่าอีกผมโดนตีผมโดนตีติดต่อหน้าเลยอ่ะ
ใช่หรอใครครับใครตีติดอะ
ผู้หญิงอะไอ้แก๊งผู้หญิงตอนผมตีแก๊งผู้หญิงตีติดต่อหน้าผมเลย
คอนควิสต้า
CQT หรือเปล่าพี่
CQT อ่ะ
ผมโดนตีติดต่อหน้าเลยอ่ะ
คือน้ำตาไหลอ่ะคือไม่หล่อเลยอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวผมอีก10ทีลืมไปว่า40ละอีก10กว่าทีตามทันละเดี๋ยวตามไปครับเรื่อยๆน่าจะมีการันตีให้หน่อยเนาะสัก100ที50ทีอะไรเงี้ย
เดี๋ยวนั่งรอเลยครับ
จริง
ใช่ครับ
พี่จริง
มันทีละล้านเลยครับมันจนแล้วครับ
ลองไปเสนอดูไหมครับลองไปเสนอเดี๋ยวผมช่วยเสนอด้วย
เสนอแล้วเดี๋ยวผมไปกดถูกใจอีกหนึ่งเสียงเลยครับ
โอ้ตีโคตรบ้าเลยนะ50ทีนี่50ล้านแล้วนะ
จะตายแล้วครับตอนนี้
คือจนแล้วอ่ะ
ของหมดตู้แล้ว
ไม่เหลืออะไรแล้วครับนี่รอรอบใหม่แล้วครับบอกเลย
ผมไม้ไม่โคตรโหดอ่ะ ใครดวงดีก็ได้เลยนะ
ใช่เขาตีกันน้อยมากเลยอะคนที่ตีมันไม่เคยที่ถามมาไม่เคยมีใครตีถึง10ทีเลยคนตีติดอ่ะ
โอ้
ไอคนตีไม่ติดก็ตีไปเถอะ
จริง
มันมีย่อยไม้ไหมครับไปย่อยทิ้งแล้วค่อยตีใหม่
ผมก็คิดอยู่ว่ามันมีที่ลบไหม
ตีใหม่ดีกว่า
เหมือนว่าดวงไม่สมพงษ์กับไม้อันนี้เท่าไหร่นะ
ใช่ครับดูแล้วจะไม่ค่อยสมพงษ์เท่าไหร่ครับ
พอได้ไม้
ตีติดทีเดียวก็ตีอย่างละทีอย่างละทีมาพอบวก4ปุ๊บไม่ติดเลย
ได้ไม้มาก็ก๊อตเลยนะ
เงินยังช่วยได้เยอะหน่อยครับ
ใช่แบกได้เลยอ่ะแบบแบกในธนาคารชิลเลย
ใช่แล้วแบกฝั่งเขาอะครับน่าจะตีหัวเพื่อนเยอะอยู่
โอ้โห
ลองตี dagger บ้างครับพวกไอ tier 2อะ tier 3ป่ะเรียก tier 3ใช่ป่ะ
ตีไปใครตีไปสัก2-3ทีครับมันไม่ติดแล้วก็ตีไม้บูปินไม้ก็ไม่ติดครับ
โอ้ ไว้ก่อนเลย
ลองย้ายไปตีบูปินไม้อื่นก็ไม่ติดครับ
โอเคครับ
แดกในนี้
เดี๋ยวเจอครับ
แก๊งพี่มีใคร
ยัง
แดกเกอร์แก๊งพี่มีใครแบบตีไปยังพี่
มีครับมีอยู่เป็ดตีไป10 กว่าทีมั้ง
โอ้โห หยุดเลยนะพวกมึงหยุดความคิดนั้นเลยนะ
ครับ
โอ้โห
เจอกันครับเจอกันครับ
เจอกันครับเจอกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยากเล่นM9พี่
จะโก
อยากได้M100อ่ะ
ไปใส่หมวกมาเห็นแดดร้อน ก็เลยใส่หมวก ไปไหนกันคะเนี่ย
ไปได้ทุกที่แล้วตอนนี้
คือตอนนี้มีในตัวมี crystal block มันทำอะไรหรอ
น้องเราไปแล้วเอาไว้ไอ้พวกโกะไม่จูวอนนะจูวอน เออ หาจูวอนไหมครับไปหาจูวอนแป๊บหนึ่งก็ได้ไป เดี๋ยวโก
เอาสัก10 จานใช่ป่ะ10 จาน
อุ้ยขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
อ้าวอ้าว
ฮึบ ฮึบอุ้ยขอโทษครับขอโทษครับ ฮึบ
ทำไมชุดแก่จัง
เอ้ย เกาหลีเกาหลีเกาหลี
เขานิยมกันอยู่นะตอนเนี้ย
ขอโทษค่ะพี่สอน มันแก่จริงเหรอทำไมว่า
บอกว่าอย่าเอาผ้าม่านมาใส่ทำเป็นกระโปรง
อะไร เขาแบบเขาฮิป ฮิปสเตอร์
ฮิปสเตอร์ด้วย
มินิมอล
มาไงนะ
Korea บินมา
แวะมา
ใช่แต่วันนี้มีไหนวันนี้เปิดผับไหม
พรุ่งนี้มา
พรุ่งนี้วันอะไรวันนี้วันอะไร
วันนี้พฤหัสพรุ่งนี้
เอ้าวันนี้วันพฤหัสเหรอนึกว่าวันศุกร์แล้ว คือนายเปิดวันศุกร์ใช่ปะ
ใช่นี่คือจะมากะจะมาเพื่อแบบ บาร์โฮสเลยใช่ไหมเนี่ย
E C E D ซอน
ไม่ได้เรามาหาหนุ่มนี่ดิเราหาหนุ่มคนนี้ดิ
เซ็งกับเพื่อนกู
เราจะมาบาร์โฮสทำไมล่ะ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับชื่ออะไรครับพี่
ครับราชวงศ์เปียก
แม่งพลาดว่ะ
สวัสดีครับราชวงศ์ไอวี่
อ้าวนายก็รู้ชื่อเรานี่นายถามชื่อเราทำไมอ่ะ
พี่ชื่อพี่อวี่เหรอครับ
ถามไม่ใช่ครับ
โหผมได้ยินชื่อพี่มาบ่อยอยู่ครับ
ไม่เคยเจอเลยเหรอ
ผมได้ข่าวว่าไอวี่โนหนึ่งเนี่ย
เย็ดหล่อหล่อเย็ดหล่อหล่อ
เอาง่ายคือหล่อ
พี่แจ็คกี้ครับหล่อจังเลย
ผมก็ว่าไม่เปิดตู้ไม่ได้ไม่มีกุญแจ
เดี๋ยววันเท่าวันไหนว่างเข้ามาอีกรอบนึงเข้ามาเดี๋ยวไอ้นี่ครับ
ID 1539
ฝากของไว้ได้ไหมคะมัน
เก็บไว้ตัวครับไม่โดนปล้นอยู่แล้ว
ไม่โดนปล้นหรอไม่มีปล้นหรอ
ใช่ครับมันยังไม่มีปล้นครับ
ขอบคุณครับ
อุ้ยมันน่ารักอ่ะ มันขยับหัวด้วยอ่ะ
อุ้ยอันนี้ชมพี่ผมหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โห
อันนั้นน่ารักสุดอยู่แล้วครับ
โอ้ย นั่งตัวบิดแล้วปะเนี่ย
เคิร์ดปะเนี่ยเคิร์ดปะเนี่ย
ตู้ใช้อะไรบ้างอ่ะจวง
เนี่ยไม่มีนะครับ
เยอะอยู่ครับเยอะอยู่
เยอะไหมเซรามิกมีตัว100 กว่า
ให้ผม
พอไหม
ให้ผมดันให้เลยปะ
ดันได้เลยนะ
โอเค
เตะเลยเตะเลย
ตีให้เราเหรอ
ชีวิตนี้ผมยกให้คุณอะเย่โนหนึ่ง
เย็ดหล่อหล่อหล่อถึงได้เจอกันบ่อยๆแต่ก็มาหากันบ่อยๆเย็ดหล่อจังวะพี่ชายกู
เขาจะไปลาดพร้าวกันแล้วไม่รู้อะไรหรอกน้อง
เย็ดหล่อหล่อลาดพร้าว
นะแถวแถวยูเนียนมอล
สีฟ้า
โอ้
ว่าแล้วทำไมช่วงนี้มาช้า
ธรรมดาพี่ต้องขับไปส่งนะ
ไม่มีพี่กับ
มาถึงพี่เจตตี้นะ
อ้าวคือ หักหน้าไปหักหน้าไปหักหน้าไป
หยอกหยอก
คือหักหน้าไป
คืออะไร
ได้เดี๋ยวมึงอยู่กับหญิงได้เดี๋ยวมึงอยู่กับหญิงนะเดี๋ยวกูจัดมึง
เฮ้ยผมจะแซะ
1486
ใช่
โหลครับพี่เอวี่ครับ
ครับผม
ถ้าให้เรียกเธอนอนเลือกอะไรครับ
เลือกอะไรนะ
ถ้าให้เรียกเธอกับนอนเลือกอะไรครับ
เลือกเธอเลือกเธอเลือกนอนกับเธอ
MG ช่องแชท Facebook
ทำไมไม่เรียกนอนกับเธอ
คืออะไร วะ
เขารู้ได้ยังไงวะใครพิมพ์แชทคุยกัน
เลือกนอนกับเธอไง
เอาในเมืองเรื่องในเมืองโพสต์
เออ เรารู้ไม่เรารู้เรื่องในช่องแชท Facebook ช่องแชท Facebook นะไอ้เจส
MG
รู้ดิเพื่อน เออรู้ได้ไงวะ แสดงว่าคนแจ้งน่าจะเอาไป
กลัวโดนขายวะ
โดนขายเออโดนขาย
โดนขายอยู่แล้วมีกรณีเดียวคือโดนขาย
ผิดใจก็โจทย์กัน
ใจอะผิดใจก็โจทย์กันอะเย่
พี่เอวี่ครับ ถ้าสมมติว่ามีคนที่ดีกว่าพี่แจ็คพี่จะเลือกเขาไหมครับ
ไม่เลือก
อะไรน้องอยู่ด้วยกันมา3
เลือก
ปีแล้ว
ตลอด
น้อง2-3 ปีแล้วน้อง
เรียบร้อย
อู้ถ้ามีคนอื่นดีกว่าป่านนี้เลือกไปนานแล้วปะ
ไปตีได้
หล่อ
คนที่เข้ามาหาเขาก็หวังผลประโยชน์ทั้งนั้นแหละน้องมีแต่พี่นี่แหละ
เลสหล่อหล่อหล่อ
มีคนหวังผลประโยชน์ด้วยเหรอคะเนี่ย
พี่แจ็ค
ประโยชน์อะไร
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหหวัดเจี๊ยบผมไม่ต้องหักหน้าพี่หรอกเขาหักหน้าพี่หรอก
ตีตรงไหนอ่ะ
โต๊ะยาวมาเลยอย่างงี้
เดี๋ยวขายจีลิงหน่อยเพื่อน
คิดถึงจังเลยคิดถึงน้องเมลจังเลย
บอกด้วยนะเท่าไหร่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เซรามิกใช้ปะ
ใช่ใช่ใช้เซรามิก
ใช้อะไรเอาไปมีอยู่ในตัวเยอะมากเลย
ได้
ข่าว
408
อ๋ออุ้ย
ใช้แค่
ทำไมมันมีตังค์ในตัวเยอะจังอ่ะ
อะไรนะครับ
เมื่อกี้ให้ตังค์มาเหรอคะทำไมมันมีตังค์เยอะจัง
อูเลนหรือเปล่าเนี่ยเราอูเลนมาหรือเปล่า
อูเลนคืออะไรเหรอ มันคืออะไรเหรอ
เราได้
จำได้ว่าตอนแรกมี1,900อูเลนคือ
ของในตู้เลยเนี่ยเออเก็บของในตู้
ขอบคุณครับ
คิดไป97กล่องครับ
ขายกล่องเตรียมอาวุธ
มีครับมี
ครับผม
อยากซื้อคิตตันบ็อกจังเลยมีขายไหมครับ
มีครับมี
มีหนึ่งอัน
คิตตันบอกคืออะไรวะ
ที่มี100 กล่องเปียกเอาปะ
เอาพี่เอาเลขเอาจริงนะเนี่ยส่วนของ
น้องเปียกน้องเปียกเลขอะไรพี่เอาให้
เลข150ครับ
อุ้ยขอโทษขอโทษ
พี่ไอวี่หอมมาครับพี่น่ารักแถมน่ารักแถมว่ารักพี่แจ็คอีกด้วยโอ้โหเจ็บอะไรคืออันเดียวครับ
อันเดียว
อันเดียวคืออะไรพี่
ก็มีอันเดียวไง
บอกนะ
เลย
ครับพี่ช้า มาอีก
พี่เอวี่รักพี่แจ็คไหมครับ
รักค่ะ
ว่าแล้วพี่แจ็ครักพี่เอวี่ไหมครับ
รักอยู่แล้ว
ใช่รักอยู่แล้ว
นี่
ตอบเต็มปากหรือว่าตอบเต็มปาก
ตอบแทนเลยอ่ะ อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใครนอนอ่ะน้ำลาย
เขาทรงรักกันนี่ทรงหื่นเพื่อนไปไกลๆเพื่อนไป
ไม่ไอ้เหี้ยน่ะยืนหื่นอะไรนะเฮ้ยมึงยืนหื่นเลย
อะไร ยืนอยู่เฉยๆเพื่อนฟังอยู่
โอ้
ฟังอยู่เพื่อน
โอ้เจนพี่เจน
สมมติว่าถ้ามีใจนี่พี่เอวี่จะเอาใจไหนให้พี่แจ็คครับ
โอ้โห มาแล้ว มอริชี FiveM มาแล้ว
อุ้ย
มอริชี FiveM
อ๋อ ไว้ก่อนเลยอันนี้ มอไหนเนี่ย
กูอยากได้ปูน30 ถุงอ่ะ
มันให้กูดิ
มอริชี FiveM เหมือนเลยมึงแต่งอย่างนี้ยิ่งเหมือนเลยมึงแต่งอย่างนี้ยิ่งเหมือนเลย
เท่อะไปวอนไปใส่บ้างดิ
มอริชี
เดี๋ยวหารับปูนอันนี้พี่ขายปูนหรือหารับพี่
แบบนั้นผู้หญิงมีป่ะ
เนี่ยมีอยู่แล้วเพื่อนน้ำมันนะโอ้โห
มันเหมือนสร้อยข้อมือเราเลย
เอาให้นานเลยแบบ
ไหน
ไอ้สร้อย
เนี่ยน้ำมัน
สร้อยสีพาเทล
ถือ
หล่อหล่อหล่อแล้ว หล่อไอ้แคมป์
ทำไมมันขึ้นกด ไอ้เนี่ย
คืออะไร
มีอะไรค้างตลอดเลย
ตรงพี่โคตรได้
อ๋อมันให้กดคลิกซ้ายทีหนึ่งอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวมันหาย
ใจครับใจเย็น
โปโลพี่ต้องการปูน30 ถุงนะน้องมีขายปะ
เอาไว้ก่อนเลยพี่
พาเขาไปนี่เดี๋ยวเพื่อน
สภาพเดี๋ยวโทรมาขอพารถอยู่เลยไอ้เฮีย
พาเขาไปกระเช้าดิเพื่อนกระเช้า
ไปเช้าไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
ไปกระเช้าดีกว่าเพื่อน
กระเช้าคืออะไรหรอ
กระเช้านี่
เนี่ยพา
ไปซื้อของ
เล่นใหม่ของเล่นใหม่
กระเช้าอันนี้เหรอ
ใช่
อย่างเงี้ยเหรอ